สวัสดีครับ ช่องโซกาวบ่าวไทยบ้านครับ ครับอันนี้ว่ายน้ำครับดูนี่ว่ายน้ำของแท้ครับเนี่ย <laughs> นี่ครับ คนดังครับ
ฮะ ตูม
ดังจริงครับนี่ลงน้ำดังกว่านี้ลงน้ำนี่ครับเขาเรียกว่าหัวบัวครับ
ครับผมนะครับส่วนนู่นหัวคนครับ
<laughs>
เลยนี่ธรรมดานี่
ลูกเพื่อนเล่า
เอ็งตามคนเดียวโชว์วัดโชว์ นี่โอ้
นี่ครับ นี่ของคนดังก็ทำนี่ครับคนดังครับ
สวัสดีครับกำลังทดลองทำครับผมก็ เป็นบัวนะครับแต่ก่อนเราจะหากินยาก มากเพราะว่าเราต้องไปงมหาตาม คลองตามชลประทานที่มันมีบัวแล้วก็ถ้าน้ำไม่ดีมันก็จะไม่เป็นอีกนะครับ แบบนี้เราก็เลย ได้ศึกษาแล้วก็ ไปลองดูงานมานะครับตามสถานที่ต่างๆนะครับที่เขากำลังทำกันตอนนี้กำลังคิดทำกันนะครับก็ เราไม่ได้หวังทำเพื่อรวยทำเพื่อแค่ อยู่พอกินนะครับอยู่แบบเศรษฐกิจแบบพอเพียงนะครับแบบบ้านเราก็ตอนนี้ผมลงทุนมา ซื้อถังมา8 ถังครับผมทดลองนะครับก็ อันนี้ถังขนาดนี้ประมาณ200 บาทครับก็ไปซื้อที่สุรินทร์นะครับ แล้วก็หัวบัวนะครับที่เห็นเมื่อสักครู่ก็ไปหาเอาตามลำคลอง
เนี่ยผมกดติดตัก
ครับผมนะครับ บางคนนะครับไม่เข้าใจนะครับบางคนไปเอา หัวบัวนะครับ
รากบัวเนาะได้รากบัวมาแล้ว
ไป เอาหัวบัวจะเอารากบัวครับผมก็คือพูดง่ายๆก็คือ เขาไปเอาไอ้จากต้นที่มันหักมาไปหักเอาจากต้นที่มันงอกมาอันที่จริงไม่ใช่อันนั้นคือผิดครับผมที่จริงมันจะเป็นก้อนๆนะครับเป็นลูกมันที่หลุดออกมาจาก ต้นที่มีอายุประมาณ1 ปีขึ้นไปนะครับมันก็จะหลุดออกมานะครับทำให้ มีก้อนบัวพวกนั้นออกมานะครับแล้วก็ไปหยิบมานะครับแล้วก็ มาล้างนะครับล้างเสร็จเราก็ไปตากแดดไว้สักประมาณสองแดดนะครับแล้วก็ ค่อยล้างแล้วก็นำมาลงถังนะครับตอนนี้ก็กำลังทดลองอยู่นะครับจะหมูหรือจ่ายังไม่รู้นะครับแต่ว่าการศึกษาการลองการเรียนรู้มันไม่มีปัญหาอะไรนะครับเราเรียนรู้ที่จะ พัฒนาแล้วก็ทำในสิ่งที่ ตัวเองอยากทำต่อไปนะครับไม่เสียหายครับลองทำดูแล้วกันนะครับอาจจะลองทำในโอ่งเล็กๆก็ได้นะครับในถังสีก็ได้ครับผมนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับท่านสมาชิกเพื่อนเกษตรนะครับฝากช่องทาง สกราวอะไรนะ
บ่าวไทยบ้านครับโซกาวบ่าวไทยบ้านครับช่องใหม่ครับ
สกราวเบา สกราวเบาไทยบ้านนะครับน้องใหม่นะครับน้อง YouTube ใหม่นะครับแล้วก็อันนี้พี่ใหญ่ก็จะเป็นสกราวคันยืนนะครับช่วงนี้จะเป็นในช่วงของรถแห่เยอะนะครับก็ เดี๋ยวจะลุยมีคลิปเกษตรต่อนะครับคลิปเกษตรก็ตอนนี้เริ่มลุยแล้วครับผมนะครับก็จะลงในช่องสกราวคันยืนแล้วก็สกราวเบาไทยบ้านนะครับสองช่องนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็เป็นช่องเล็กๆทั้งสองช่องนะครับก็ช่วยกันดูแลนะครับอันนี้ก็คือการทำในส่วนของ เพาะบัวแดงนะครับเนาะนะครับ ผมนะครับเสาะกราวเบาไทยบ้านตอนนี้หมู่บ้านเราเริ่มทำกี่คนนะ
โอ้หลายคนแล้วครับช่วงนี้
อ๋อออกในหมู่บ้านเราทำหลายคนเลย
จะหลายคนแล้วครับ
อ๋อก็คือเป็นการลองดูเนาะ
ครับ
ครับผมนะครับ
ดูช่วงการทดลองอยู่ครับ
การทดลองนะครับ ก็ฝั่งอื่นนะครับ ฝั่งสุรินทร์เขาทำได้ผลแล้วนะครับ แต่ว่าพอเราทำยังไม่ได้ผลเพราะว่าเราจะทำเอาต้นครับไม่ได้เอาผล
<laughs>
อันนี้เอาหาครับเอาหาครับผมนะครับ
ว้าย
เราดูแล้วกันนะครับ อุปกรณ์ไม่ยุ่งยากนะครับครุสีนะครับเราจะเป็นโอ่งก็ได้หรือว่าจะเป็นถังแบบผมก็ได้นะครับถังเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ ไปซื้อมานะครับ อันละ85 95 บาทก็ได้นะครับ100 กว่าบาทก็ได้นะครับ ไปลองดูแล้วก็ไปหางมนะครับ ตามไปงมเอา ลูกบัวนะครับ ตาม คลองเอาแล้วกันนะครับ บางคนบอกหายากถามว่ายากไหมก็ยากจริงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอุปสรรคก็คือพวกปลิงใช่ไหมเนาะนะครับจะมีพวกปลิงพวกอะไรนะครับไอตัวใหญ่ๆไม่กลัวหรอกกลัวไอตัวเล็กๆนะครับ
ครับ
มัน
ปลิงตัวเมียชอบเกาะผู้ชายอ่ะ
ตึ๊ด
<laughs>
<laughs> ครับผมนะครับ ก็ ลองดูแล้วกันนะครับ ไม่เสียหายนะครับ การศึกษาเรียนรู้นะครับ มีวันจบเกษตร ไม่มีวันจบสิ้นนะครับ ถ้าท่านอยากจะศึกษาเรียนรู้นะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้เราสองคนก็จะลุยในเรื่องของงานเกษตรกันต่อไปนะครับ ในเรื่องของการทำเกษตรผสมผสานต่อไปนะครับบ่าวเสาะกราวนะครับเสาะกราวผู้บ่าวไทยบ้านกับเสาะกราวคนเดียวนะครับเดี๋ยวจะร่วมงานกันแล้วก็ลุยงานกันต่อไปนะครับ ก็หลังบ้านก็จะลองทดลองปลูกทำเกษตรดูนะครับหลายอย่าง
นี่ครับ การงมบัวแดงครับบัวอ่อนครับ เนี่ยต้นเล็ก นี่ครับมือหนึ่งของเรามาแล้วครับเนี่ย เปเล่นาซีแย่ครับ นี่ครับของแท้ครับ เขาสัมปทานหมดแล้วครับในชลประทานแห่งนี้ ของเปเล่ทั้งหมด สบายซะซึมเลี้ยงกรอยแต่บ้านเตอปลาบอลเวียมาเมืองกระเป๊ะเอ้ย ไอ้มันเด้งนอ อุลออเตอ
អូបើដេញបាក់ទៅឆ្ងាយបង
ส่วนฝั่งนู้นนะครับคนดังมาแล้วครับคนดัง สายลิศครับ ลิศจนาบ นี่ครับว่ายน้ำไปแล้วครับช่วงนี้โอ้เขามาว่ายน้ำครับสายลิศ
มาว่ายน้ำอย่างเดียวครับ สนามเสือ
โอ้เปเล่ได้เยอะครับ ได้แล้วครับ กักหนึ่งครับนั่นนะ ตอนนี้เขาสาวทานหมดครับเขารู้หมดตรงไหนมีละจองไม่มีครับ
ครับผมนะครับ
ทุกคนละต้นเลย
ร่อนบัดนี่เก่งโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับโอ้ยสวยงามครับผมสีแดงนะครับ นี่ครับวันนี้เราก็เอาแต่พอกินนะครับถ้าเอาหมดนี่น่าจะได้เยอะเนาะเก่งเนาะ
เยอะครับ
ครับเพราะดูท่าทางแล้วน่าจะเยอะอยู่ครับนี่
ตุกเดิมเดิมเวลาจ้ะ
เปเล่นะสีแยกได้มั้งยังครับ โอ้โหได้น้ำแดงแล้วครับผมนะครับ นะครับ นะครับฝีมือครับผมการหานะครับบัวแดงนะครับ เราหาด้วยเดี๋ยวเราเอาไปปลูกด้วยนี่ได้หัวด้วยครับผมนี่ว่าอะไรกันแล้วลูก
อันนี้มัน นี่กำลังจะออกใหม่กำลังจะออกใหม่อันนี้ต้นมันแก่แล้ว
ครับผม
ทีแรกไปหาแต่ที่อื่น
ครับผมนี่เราได้หัวแล้วครับนี่
นี่ครับเขาเรียกว่าหัวบัวครับ
ครับผมนะครับส่วนนู่นหัวคนครับ
ไอ้ยายตลุกตลุกกูจะ
นี่ครับวันนี้เราจะจิ้มน้ำพริกกะทิบัวแดงกันครับผม
โด่งโด่ง
บะมุดเลยนี่ธรรมดานี่
สู้เพื่อเหล้า เมาเพื่อเมีย
บะมุด ปัดเรามาชมง เอ๊ะตามคนนี้โชว์วัดโชว์ นี่โอ้ได้แล้ว เม็ดรวงเงี้ยๆทีเนื้อนะ
โอ้ย โอ้ยชีวิตว่าไง
โอ้
เงี้ยนะโอ้ยชีวิต
นี่บัดบรรยากาศเสียตรูละ
มันตัดคลิปมือเลยแต่แบบ
กราบพันยืน
จับด้วยจับด้วย
เปเล่ณสี่แยก กับอาจารย์เก่งครับ
จ้าจ้าเจ๊
ณในบ้าน
ไปดู นาแรง โอ้ป้าเวียเลย ตีตัวตรงเมียหนึ่ง เลิกไปเนาะหนึ่ง ป้าเวียเลยป้าที่เมื่อ
นะครับ ก็จะน้ำลึกไหมครับท่าน ว่าอะไรจะท่านจะรู
สมัยกองเก็บ
โอ้ยจะฟังไง
เอ้ย
เจอขยอง
โอ้
เคยเมียน
เจอขยองไหมครับ
อยู่ครูฟองเหรอ เจ้านำอยู่ครูฟอง
ปัดบัดเลยคนนี้เองยับ โอ้ นอมนะบัดนี่เฮ้ยสู้ชีวิตกันนะ ฮึบ
เนี่ยโอ้จืดเนี่ยโอ้แต่ว่าเปลี่ยนสบาย น่า ชอบเคยเมียน
วันนี้คุณอาบน้ำกี่วันแล้ว
ไม่ต้องมาค้างกวนเล่นดิ
อยากตรกได้นี่ ตรง
เจอไหมครับ เปหาวเปเล่ณสี่แยก
บอลชกรอรอสักทุ่มดูโอ้ยคุยโทรมา
คุยโทรมา
ตรกได้ ว่าเห็นเดิมกุลนม
นี่ครับบรรยากาศเสาะกราว
ก็มาอยู่ ตุ่มเกิด
ครับอันนี้ว่ายน้ำครับดูนี่ว่ายน้ำของแท้ครับเนี่ย
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ครับ คนดังครับ
ฮะ
ตู้
ดังจริงครับนี่ลงน้ำดังกว่านี้ลงน้ำนี่
โอ้นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรทำมานั่งดูบัว
มือหนึ่งโอ้มือสองยกสองนิ้วนี่หว่านิ้วมือหนึ่งอยู่ครับ หนึ่งยกหนึ่งนิ้วอ่ะ ฝั่งโน้น แล้วก็มาตามหารากบัวกันวันนี้ ครับ นี่เรามางมรากบัวได้แล้วครับเนี่ย หัวบัวครับเนี่ย ต่อไปเอาไปทำความสะอาด ล้างแล้วก็ตากแดดครับ เนี่ยเรามางมครับ ชลประทานครับเนี่ย เนี่ย บางต้นก็มี ต้นเล็กติดมาด้วยครับนี่ เนี่ยต้นบัวครับ เมื่อเราล้างเสร็จแล้วเนี่ยเอามาตากครับ ตากแดดสองแดดวันสองวันครับ ฆ่าเชื้อโรค ถ้าเราพอเอาใส่น้ำก็ ส่วน ที่ลอยน้ำไอ้ที่มันเน่ามันจะลอยน้ำ ครับหัว